สวัสดีค่ะ กันกินมาแล้วค่ะ วันนี้กันจะพามากินลูกฟิกหรือมะเดื่อฝรั่งมาค่ะทุกคนค่ะ กินครั้งแรกค่ะ ไม่เคยกิน ไม่รู้ว่ารสชาติเป็นยังไง อันนี้ล้างก็คือเอาขึ้นจานมาเลย มาค่ะ ก่อนที่จะไปกินฝากพี่ๆเพื่อนๆทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ มาค่ะทุกคนค่ะมากินกันเลยค่ะ ลูกไม่ใหญ่มากนะคะเนี่ย อันนี้สั่งมารวมส่งน่าจะไม่แน่ใจอะ600 700มั้ง แต่ลูกมันไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่อ่ะ มันแตกๆเนาะ มันแตกเพราะอะไรอ่ะ มันสุกใช่ไหม อันนี้คือลูกดิบ ไม่ใช่ลูกดิบ ลูกสีเขียว นี่คือข้างใน หวานมากอ่ะ หวานหวาน ปกติเราจะเป็นคนที่ชอบกินผลไม้เปรี้ยวอมหวาน วันนี้หวานเจี๊ยบเลยอ่ะ หวานแล้วเป็นแบบ เหนียวเหนียวมันมันเหนียวเหนียว เหมือนมันมีเม็ดอยู่ข้างในหอม มันหอมหอมอ่ะ ถ้าคนชอบก็น่าจะอร่อย แต่สำหรับเราไม่เท่าไหร่ หวานมากอ่ะเราไม่ค่อยชอบกิน มันมีเม็ดเคี้ยวแบบกรุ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 บมีเม็ดอยู่ข้างใน เอาไปปลูกได้ไหมเนี่ย ไม่ชอบอ่ะเคี้ยวโดนเม็ดมันสุกแล้วมันฉ่ำมากอ่ะแกะให้ดูแทบทุกลูกเลย เหมือนที่เรากินมะเดื่อป่า ไม่ใช่เหมือนเด็ก สมัยเป็นเด็กเรากินมะเดื่อป่า มันจะมีเหมือนแมงหวี่อยู่ข้างในเนาะ ไม่ค่อยชอบอ่ะ มันบอกไม่ถูกอ่ะ ซื้อมา600กว่าบาท เสียดายจังเลยอ่ะ คนที่ชอบเขาน่าจะบอกแบบอร่อยมากนะ พยายามกินให้เหลือน้อยที่สุด ไม่งั้นเหมือนทิ้งเงินอะ แกะดูข้างในนี่มันน่ากินน่ากินเนาะ ลูกฟิก มะเดื่อฝรั่ง เคี้ยวโดนเม็ดแบบ ปะแปะปะแปะ เอาไปปลูกแล้วแม่แม่ เอากินไปกินมาเพลินแล้วนะ ไม่หมด มันไม่ได้เลวร้ายแล้ว เพียงแต่เราไม่เคยกิน เราบ้านนอกไง เราไม่เคยกิน เราก็เลยรู้สึกว่ารสชาติมันแปลกๆ แต่มันก็กินได้ แต่มันช้ำๆ เสียดายค่ะ ไม่กินก็ ไม่รู้จะเอาไปให้ใครกัน มันหวาน บีบดูว่ามีอะไรไหม กินให้อร่อย แปลก โอเค ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ อร่อยค่ะ มันหวาน มันไม่ได้เลวร้ายอะไรหรอกค่ะ เพียงแต่คนไม่เคยกินมันก็จะรู้สึกแปลกๆแค่นั้นแหละ แต่มันหวานนะ หวานไม่มีอะไร ไปค่ะ บ๊ายบายค่ะ